สวัสดีค่ะ ดิฉันนาเดียค่ะ มีรายงานข่าวด่วนค่ะ ขณะนี้มีพายุขนาดใหญ่ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่แนวเส้นทางเดินเรือของเหล่าผู้กล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ลาติจูด 18.5 องศาเหนือ ลองจิจูด 120.1 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางประมาณ 537 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และตอนนี้คุณไมอาผู้สื่อข่าวภาคสนามของเราได้ติดตามสถานการณ์อยู่ในพื้นที่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณไมอา ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะคุณนาเดีย ตอนนี้นะคะ สถานการณ์ค่อนข้างโกลาหลมากเลยค่ะ พายุก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆทำให้เรือหลายลำค่ะ ได้รับความเสียหายนะคะ แต่สมาชิกบนเรือก็ยังพยายามกันอย่างเต็มที่ เพื่อให้ผ่านพายุลูกนี้ไปให้ได้ค่ะ อุ๊นั่นไงคะ ผู้รอดชีวิตค่ะ ขอโทษนะคะ คุณรอดชีวิตมาจาก Perfect Storm ได้ยังไงคะเนี่ย
ก็แค่ทำ1เคสรายปี และมี PC ไม่ต่ำกว่า 10,000 แล้วมานั่งรอชิวๆเพื่อให้เรือแล่นต่อไปได้เลยครับ
สัญญาณน่าจะขาดหายไปแล้วนะคะ ยังไงดิฉันขอเอาใจช่วยเหล่าผู้กล้าและผู้สื่อข่าวภาคสนามของเราด้วยนะคะ ถ้ามีความคืบหน้า The Hero Reporter จะรีบมารายงานให้ทุกท่านรับทราบ ดิฉันนาเดีย สวัสดีค่ะ